รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ตอนรับเข้าสู่เป่ายิงฉุบแห่งชาติในรอบ สิบหก ทีมสุดท้าย คุณวชิราพรจากนครนายกตอนนี้ฟอร์มร้อนแรงมากครับทำคะแนนให้กับทีมไปแล้วถึง สาม แต้มรวด และยังไม่มีใครสามารถปราบเธอได้ เทรนเนอร์ไข่มุกจากประจวบคีรีขันธ์จึงส่งคุณอุดมชายผู้ไม่เคยพ่ายแพ้ใครเป็นความหวังของทีมที่จะล้มเธอให้ได้กองเชียร์ของทั้งสองจังหวัดครับต้องส่งใจมาเชียร์กันให้ได้นะครับและก็มาลุ้นกันว่าใครจะยืนหยัดบนเวทีแห่งนี้ต่อไปจับตาดูกันให้ดี
มันกล้ามาก
ตรงนี้ใช่ไหมที่อพอลโลจอด
ไม่ใช่ แก้มไม่ใช่ดวงจันทร์
อ๋อ
สมาธิอ่ะ
ไม่มีไม่มีอะไรครับพี่ไม่มีอะไรครับไม่มีไม่มีอะไรครับ
โดนใบเหลืองกรรมการ
แหม
เดี๋ยวได้ใบเหลืองนะครับ
นะฮะ
เอากรรมการตบกระเป๋าแล้วไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรครับโอเคตอนนี้นะฮะเราต้องดับความมั่นใจของวชิราภรณ์หน่อยถ้าเธอยิ่งชนะเธอยิ่งฮึกเหิมฮะจัดการกับเรื่องนี้หน่อย
พี่อุดมอ่ะ
หมา เอ โอ้เอาแล้วเอาแล้ว
นี่ละฮะอาจจะเป็นแผนของนครนายกนะฮะในการสปีดขึ้นมา
ตอนนี้วชิราภรณ์เนี่ยจากสถิติเดิมตอนนี้ทำหกแต้มให้กับทีมในรอบชนะอำนาจเจริญมา
ใช่ครับ
ตอนนี้รู้สึกจะทำไปประมาณ สามสี่ คะแนนแล้วนะฮะ
ใช่ฮะ
และเกมยังเป็นของนครนายกครับ
ไม่ต้องบอกฮะ
ใช่ค่ะ
วชิรพร
เอาละ
เครื่องติดมันต้องซ้ำฮะ
เอาละ
กลายเป็นฮีโร่เลย
ตอนนี้นะฮะเราต้องดับความมั่นใจของวชิราภรณ์หน่อยถ้าเธอยิ่งชนะเธอยิ่งฮึกเหิมฮะจัดการกับเรื่องนี้หน่อย
พี่อุดมอ่ะ
หมา เอ ในขณะที่แมตช์นี้ท่านรองอุดมนี่ยังไม่เคยแพ้ใครเลยนะฮะทำคะแนนเนี่ยกับประจวบมาตลอดในการแข่งขันครั้งนี้นะฮะ
ครับผม
โอ้โหของแข็งมาเจอกันแบบนี้
ก็ต้องดูฮะ
บอกเลยเลยว่าไฟแลบแน่นอนกรรมการ
ประจำที่ครับ
เทรนเนอร์ใช้ตัวช่วยไหมครับ
ไม่ค่ะ
ใช้ไหมครับ
ไม่ค่ะ
ไม่นะครับ ผู้แข่งขันเตรียม
เอาละ
ต้องมาลุ้นกันครับว่าคุณอุดมนี่จะหยุดความร้อนแรงของคุณวชิราพรไว้ได้หรือไม่นะฮะหรือว่าจะโดนสอยร่วงไปอีกรายโอ้โหอันนี้ไม่แน่ใจครับไปลุ้นกัน
ไป
ใจเย็นนะใจเย็นนะ
เกิดอะไรขึ้นนะกรรมการฮะ
ไม่พร้อมครับ
ไม่พร้อมนะฮะ
แล้วก็ออกอาวุธก่อนนะครับ
โอ้
อย่าครับ นี่ออกเร็วไปนะครับรอสัญญาณครับ
โอ้โห
นี่อย่าเพิ่งออกอาวุธก่อนนะครับ
แม่ต่างฝ่ายต่างลั่นครับคนหนึ่งนี่ก็รวดเร็วฮะอีกคนหนึ่งก็ชิงออกอาวุธก่อนจะว่าไม่เจนสนามนี่ก็ไม่ใช่นะครับเนี่ยสงสัยคงจะตื่นเต้น
แข่งขันเตรียม
เอาละฮะ ตัวแรงทั้งคู่นะฮะ
รอสัญญาณ ไป
โอ้โหเอาจนได้ครับทีมประจวบคีรีขันธ์กว่าจะเจอตัวทีเด็ดส่งมาซัดคุณวชิราพรลงได้ต้องเสียแต้มไปไม่น้อยเลยนะครับแบบนี้ต้องยกฉายาไว้ให้เลยครับว่าอุดมคมกริบผู้ที่ไร้พ่าย
แม่ต้องบอกว่าวันนี้เป็นวันของท่านอุดมจริงๆนะ
ครับ
ชนะตลอดนะฮะตอนนี้
อะไรครับท่าน
ไกลด้วยกัน
อ๋อ
เห็นละทีนี้ผมต้องใช้กันไกล
เดี๋ยวนะเก่งไม่กลัวกลัวตรงโม้นี่แหละ ประจวบคีรีขันธ์ฮะนำไปเป็นเจ็ดต่อหกคะแนน เอาละและตอนนี้นะฮะเกมกลับมาเป็นของประจวบคีรีขันธ์อย่าลืมนะอีกสามแต้มผ่านเข้ารอบเลยประมาทไม่ได้ฝั่งนั้นเขาก็มียอดฝีมือของเขา เดี๋ยวนะอะไรติดตาเหรอ
ไม่ใช่เขาเรียกลูกทีมเขา
อ๋อ
อยู่ดอม
มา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  โอ้วันนี้ท่านรองอุดมฟอร์มจัดจริงๆนะ
ครับผม
เอ
เอาละฮะและคะแนนหลังจากนี้มีความหมายทุกคะแนนนะฝั่งนครนายกส่งใครมาดีครับ
อ
คุณเดิม
เอาแล
วชิรพ้
วเอาแล้ว
ร ขอแก้มือกันอีกสักครั้งหนึ่ง
โอเคเมื่อกี้วชิราพรนี่เผลอแลบอาวุธให้รองอุดมเห็นนะ
ครับผม
โอ้โหพอเห็นนี่คนนี้เห็นอะไรแพลมๆมาไม่ได้เลย อะไรแลบแลบแพลมๆมานี่จัดการเลยนะ
แพรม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 
เอาละฮะตอนนี้ นครนายกตีเสมอได้หรือไม่หรือประจวบคีรีขันธ์ยังนำไปอีกกรรมการ
เทรนเนอร์ประจวบใช้ตัวช่วยไหมครับ
อันนี้เหลืออะไรบ้าง
เปลี่ยนตัวคู่ต่อสู้อย่างเดียวครับ
เปลี่ยนตัวคู่ต่อสู้ครับ
แต้มอันนี้แต้มที่เจ็ดเหรอ ยังไม่ใช้ค่ะ
ใช้ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ใช้นะครับเปลี่ยนตัวคู่ต่อสู้นะครับ
อ่าท่านอุดมต้องนั่งแล้วครับ
เชิญครับ
โอ้โห
ไปครับโอ้โห ไปแล้วฮะไปแล้วฮะ
เอาละฮะ ฝั่งนครนายกตัดสินใจใช้ตัวช่วยสุดท้ายในการเปลี่ยนตัวผู้แข่งขันนะฮะ
พี่ไพลิน
ออก
อ่า
รูปร่างเท่ากันเลยนะ
เอาละฮะตอนนี้การเปลี่ยน
เพราะว่าความเป็นออร่าของเรามันออกมา
เทรนเนอร์แตนราตรีครับตัดสินใจใช้ตัวช่วยสุดท้ายแล้วครับคือการเปลี่ยนเอาคุณอุดมผู้ที่สามารถล้มคุณวชิราพรลงได้ออกไปเออสงสัยกลัวจะแพ้ทางกันครับเลยต้องกำจัดทิ้งซะงั้นเออนะ
การเปลี่ยนตัวของนครนายกจะเป็นผลหรือไม่กรรมการ
ประจำที่ครับ
ถอยหลังนิดนึงนะ หน้านิด เดินหน้านิด ผู้แข่งขันเตรียม รอสัญญาณ ไป
ถือว่าตัวช่วยนี้ได้ผลนะฮะ
โอ้โหเด็ดขาดครับเจอกันทั้งสามครั้งนี่คุณวชิราพรก็ซัดคุณไพลินอยู่หมัดทั้งสามครั้งเลยเออนี่ถ้าเป็นมวยละครับคุณไพลินก็โดนนับยาวไปถึงสิบเลยนะเนี่ยแล้วก็ลุกไม่ขึ้นซะด้วยเออเอาสิ
โอ้เรียกคนแพ้ดวงออกมารับกรรมกันไปนะฮะนครนายกตีเสมอได้เจ็ดต่อเจ็ดคะแนน
โอ้โหแผนทางนครนายกนี่ยอดเยี่ยมมากเลย
เป็นการใช้ตัวช่วยที่ถูกที่ถูกเวลามากครับเป็นผลให้ตอนนี้นครนายกทำคะแนนตีเสมอประจวบคีรีขันธ์ขึ้นมาจนได้เย่เรียกได้ว่าครึ่งหลังนครนายกนี่ฟอร์มร้อนแรงจริงๆประจวบคีรีขันธ์ทำตัวชิวๆไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่าถ้านครนายกขึ้นนำแปดคะแนนได้ก่อนสถานการณ์อาจพลิกผันก็เป็นได้คราวนี้ต้องมาลุ้นกันละครับว่าใครจะขึ้นนำในแต้มที่แปดได้ก่อนกันช่วงหน้าห้ามพลาด
เมื่อกี้เมื่อกี้เขาเปลี่ยนตัวใช่ไหม
อ่า
ขึ้นมาเลยครับพี่อุดม
อ่า ฉายาในวงการเป่ายิงฉุบตอนนี้คือรองอุดมไร้พ่ายฮะ
สนับสนุนโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน กลับเข้าสู่เป่ายิงฉุบแห่งชาติรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายครับคู่นี้เป็นการแข่งขันที่สนุกสนานและลุ้นมันจริงๆครับจากที่นครนายกเคยถูกนำสามต่อหกใครจะไปเชื่อล่ะครับว่าตอนนี้นครนายกตีเสมอประจวบคีรีขันธ์มาที่เจ็ดต่อเจ็ดแล้วครับคุณผู้ชมโอ้ยนี่แหละครับความมันของรอบ สิบหก ทีมไม่มีหมูมาให้เคี้ยวกันง่ายๆนะจ๊ะโอ้โหแต้มที่แปดนี้จะเป็นของใครจะรออยู่ทำไมล่ะครับไปชมกันสิเออโอ้ยเสียว
แผนทางนครนายกนี่ยอดเยี่ยมมากเลยนะฮะ
ผมบอกได้เลยว่าสองจังหวัดนี้ต้องเห็นเก้าต่อเก้านะคุณสไปนะแต่ไม่แน่ผมว่าทั้งสองฝ่ายตอนนี้อยากหยุดคะแนนฝั่งตรงข้ามไม่อยู่เท่านี้
ครับผม ฮะ
และเกมกลับไปเป็นของนครนายกครับ
มาเลยครับ
คุณพรทิพย์
มาคุณพรทิพย์
เอาแล้วมา
เมื่อกี้เมื่อกี้เขาเปลี่ยนตัวใช่ไหม
อ่า
ขึ้นมาเลยครับพี่อุดม
อ่า ฉายาในวงการเป่ายิงฉุบตอนนี้คือรองอุดมไร้พ่ายนะฮะเพราะในแมตช์นี้ยังไม่แพ้ใครเลย
โอ้โหฮะ ครับผม
ฮะเหมือนเป็นการกลับมาพบกันของเมียเก่า
ไม่ใช่
เมียเก่าและผัวแก่นะ
ไม่ใช่
ใช่นะ
เออเขาอยู่คนละที่
ทำไมไม่แก่นะ
เรียกพี่ได้ไหม
แม่นาเน็กมาอำคุณอุดมว่าแก่ได้ไงนะครับแกเพิ่งอายุยี่สิบห้าเมื่อหลายสิบปีมานี่เองเออมาว่าแกแก่เนี่ยเดี๋ยวก็งอนตายเลย
เขาอยู่คนละที่
ทำไมไม่แก่นะ
เรียกพี่ได้ไหม
เอาละตอนนี้นะฮะเจ็ดต่อเจ็ดเท่ากันทุกแต้มมีความหมายจริงกรรมการ
ครับผม ประจำที่ครับ นี่ฝั่งนครนายกไม่เหลือตัวช่วยนะฮะ
เทรนเนอร์ใช้ตัวช่วยไหมครับ ไม่นะครับ ผู้แข่งขันเตรียม
อือหือคุณผู้ชมครับคุณพรทิพย์มาเจอกับคุณอุดมเหมือนกระดูกคนละเบอร์กันเลยแล้วเนี่ยเพราะว่าคุณอุดม
รอสัญญาณ
นำก่อนได้หรือไม่
เคยเป่ามาสี่ครั้งชนะรวดส่วนคุณพรทิพย์อ่ะเพิ่งจะครั้งเดียวเองเออแถมแพ้อีกต่างหากโอ้ยนั่งยาวอีกต่างหากอีกด้วยเออโอ้ยแต่อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับสามต่อหกมาเป็นเจ็ดต่อเจ็ดแบบนี้อะไรก็เกิดขึ้นได้อะเอาสิเออ
ไป
สงสัยคงจะต้องเอาฉายาไร้พ่ายออกแล้วล่ะครับ
เรียบร้อยไปแล้วครับคุณผู้ชมคุณอุดมไร้พ่ายครับเสียแต้มแรกของตัวเองให้กับคุณพรทิพย์ไปเสียแล้วแม่อุตส่าห์ยืนหยัดมาจนท้ายเกมแต่ก็ยังมีคนมาล้มจนได้ครับน่าเสียดายจริงๆอ่ะ
ท่านอุดมไร้พ่ายของผมฮะฉายาฉันได้ใช้แป๊บเดียวเองโอ้โหและตอนนี้เป็นครั้งแรกที่นครนายกขึ้นนำครับแปดต่อเจ็ดคะแนน ไข่มุก นครนายกนี่เขาชนะมาด้วยแต้มสิบต่อแปด
อืม
เขาอาจจะชอบงานคู่ขี้สูสีนะวันนั้นระวังให้ดีนะและตอนนี้เกมยังเป็นของนครนายกครับ
ครับผมสองคะแนนสุดท้ายครับในการเข้าสู่รอบต่อไป
คุณพรทิพย์
โอ้มาแล้ว
มาพี่วีรานันท์ค่ะ
อ่า เอ๊ะ
เอ๊ะ
นี่มันเป่ายิงฉุบแห่งชาติ
นี่มันเป่ายิงฉุบแห่งชาติ
หรือบ้านบางแคเนี่ย
น้อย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 
น้อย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 
นางเด็กปากไม่สิ้นกลิ่นน้ำนม
นางเด็กปากไม่สิ้นกลิ่นน้ำนม
ไม่เห็นตัวอย่างคู่เมื่อกี้เหรอ
ไม่เห็นตัวอย่างคู่เมื่อกี้เหรอ
ขอโทษนะพี่
ขอโทษนะพี่
ที่นี่ไม่มีหมากให้เลี้ยง
ที่นี่ไม่มีหมากให้เลี้ยง
ว่าแย่จัง
ว้าแย่จัง
เดี๋ยวปูนกัดลิ้น
กัดลิ้นอะไรอ่ะ แก้กันหน่อยดิ
เขาก็ชอบอยู่
เออเอาละเอาละตอนนี้นะเกมน่าสนใจประจวบต้องการตีเสมอเป็นแปดต่อแปดถ้าเกิดนครนายกได้อีกแต้มหนึ่งจะขึ้นแท่นแล้วก็จะกดดันคู่ต่อสู้ทันทีเลยนะครับกรรมการ
ครับ ประจำที่ครับ
แต้มสำคัญบอกเลย
เทรนเนอร์ใช้ตัวช่วยไหมครับ
ไม่ครับ
ไม่นะครับ ถัดมานี้นิดครับ
ดิฉันก็ไม่ค่ะ
หมดแล้ว
หมดแล้วค่ะ
หมดแล้ว
ผู้แข่งขันเตรียม
โอ้โหแต้มสำคัญครับ
นครนายกได้แต้มนี้นะขึ้นแท่นรอเลยนะครับ
รอสัญญาณ
ประจวบคีรีขันธ์ต้องหยุดนครนายกไว้ให้ได้ไม่อย่างนั้นยุ่งแน่นอนครับเพราะถ้าคุณพรทิพย์ติดลมบนชนะได้อีกแล้วก็ประจวบคีรีขันธ์สตาร์ทรถรอกลับบ้านได้เลยจ้าพ่อคุณเอ้ย โอ้โหคุณวีระนันท์นี่ไม่ยอมให้นครนายกดีใจได้นานเลยครับออกอาวุธค้อนมาซัดกันไกลของคุณพรทิพย์ไปซะจนสิ้นท่าครับทำคะแนนตีเสมอให้กับทีมได้อย่างรวดเร็วเลยทีเดียว
สนุกแล้วฮะตอนนี้
ครับ
ทั้งสองทีมนี่ไม่มีใครยอมใครลดลาวาศอกกันเลย
ครับผม
เสมอกันที่แปดต่อแปดคะแนน ตอนนี้โค้งสุดท้ายจริงๆนะฮะ
ครับผม
ต่างฝ่ายต่างต้องการอีกสองคะแนนเท่านั้น
ถูกต้อง
ในช่วงเวลาสำคัญแบบนี้แผนที่ดีเท่านั้นถึงจะผ่านเรื่องนี้ไปได้ประชุมแผนครับ
เชิญครับ
โอ้โหคุณผู้ชมครับใครที่เป็นโรคหัวใจนี่ต้องระวังกันให้ดีนะฮะนครนายกจากที่โดนนำห่างในช่วงแรกกลับไล่ตามตีเสมอขึ้นมาได้ทำเอานั่งลุ้นกันจนตัวเกรงเลยทีเดียวครับต้องยอมรับเทรนเนอร์แตนราตรีจริงๆครับที่ช่วงหลังนี่ส่งคุณวชิราพรลงมาแก้สถานการณ์และทำให้ทีมทำคะแนนขึ้นมาสู้กับประจวบคีรีขันธ์ได้อย่างสูสี เทรนเนอร์ไข่มุกก็เป็นอีกคนหนึ่งครับที่เรียกว่ากัดไม่ปล่อยอ่ะไม่ยอมให้นครนายกขึ้นนำได้นานเลยทีเดียวแผนการในโค้งสุดท้ายของทั้งสองทีมจะเป็นอย่างไรต้องติดตามกันในช่วงหน้าครับ สนับสนุนโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน กลับเข้าสู่เป่ายิงฉุบแห่งชาติในรอบ สิบหก ทีมสุดท้าย คู่นี้ครับแต้มเสมอกันอยู่ที่ แปดต่อแปด อีก สอง คะแนนสุดท้ายเท่านั้นครับที่จะได้รู้กันแล้วว่าใครจะคว้าตั๋วเข้ารอบ แปด ทีมสุดท้ายไปครองเกมนี้อาจจะตัดสินกันที่แผนการและมันสมองของเทรนเนอร์ก็เป็นได้การวางแผนครั้งสุดท้ายอาจเป็นกุญแจสำคัญในการคว้าตั๋วใบที่ห้าไปต้องมาดูกันครับว่าทั้งสองเทรนเนอร์จะงัดทีเด็ดอะไรออกมาปะทะกันไม่ต้องรอช้าแล้วครับไปชมกันเลย
ตอนนี้โค้งสุดท้ายจริงๆนะฮะ
ครับผม
ต่างฝ่ายต่างต้องการอีกสองคะแนนเท่านั้น
ถูกต้อง
ในช่วงเวลาสำคัญแบบนี้แผนที่ดีเท่านั้นถึงจะผ่านเรื่องนี้ไปได้ประชุมแผนครับ
เชิญครับ
เราสุดยอดมาก จากสามแต้มเมื่อกี้นี้
แล้วถ้าสมมติว่าเอาหนูขึ้นไปสมมติพี่เอาหนูขึ้นไปก็ต้องเปลี่ยนหนูขึ้น
ต้องเปลี่ยนหนู
ต้องดูก่อนว่าเขาใครขึ้นมา
เพราะว่าคะแนนนี้เขาเป็นคนชนะ
เขาต้องเอาคนขึ้นมาก่อน
ใช่ใช่
แล้วแต่พี่เลยลองดู
แต่นี่มันอย่างนี้ ถ้าเขาต้องอุดมแน่เชื่อพี่
ใช่
อุดมกับคุณอะไรคนนึง
ลองนายถ้าลองนายก
เออ ถ้าอย่างนี้ ต้องใช้สองคน
สบายสบายเลย
ไม่ซีนะพี่นะ
โอเค
แม่เทรนเนอร์แตนราตรีครับเห็นแต้มของทีมก็ยิ้มออกเลยนะจ๊ะเจ๊แม่แต่ตอนประชุมกันนี่กระซิบกันเบาเบาอยู่กันคนละห้องแบบนี้ไม่มีใครมาแอบฟังหรอกนะจ๊ะเจ๊จ๋า
นครนายก รวยรวยรวยเฮ้ รวยแล้วรวยอีก
เดี๋ยวต่อไปหนูจะใช้พี่พี่นะและเขาทุกคนจะใช้คนที่เก่งที่สุดแต่หนูจะเปลี่ยนตัว
อ๋อเรายังไม่สิทธิ์เปลี่ยนตัวใช่
เพราะว่าถ้าเราขึ้นเก้าแล้วเราจะใช้
ถูกต้องไม่ได้ละอ่าเยี่ยมเยี่ยม
ใช่ใช่ใช่
เก่งเก่งโอเคถูกต้องเลย
เยี่ยมเยี่ยม
เขารู้สึกตอนหลังเขาใช้อยู่ตัวเดียว
ถูกต้องใช่ใช่คนอื่นมันไม่มีแล้วนิ่งแล้ว
ใช่ใช่
นะแล้วพอเวลาคือเขิมเพราะว่าเขาใช้อยู่ตัวเดียวมันชนะมันก็เออขึ้นมาแต่เดี๋ยวเราตัดถ้าเขาเอามา
โอเค มา
แม่แต่มาที่แปดต่อแปดก็ไม่ได้ตื่นเต้นรู้สึกรู้สาอะไรเลยทีมนี้จะชิลไปไหนล่ะครับ
ประจวบคีรีขันธ์สู้สู้สู้
แผนการของนครนายกครับยังว่ากันที่หน้างานเหมือนเดิมโดยจะดูตัวคู่ต่อสู้ก่อนครับว่าจะส่งใครขึ้นมาและเทรนเนอร์แตนราตรีก็ได้วางตัวสองมือปราบคุณวชิราพรและคุณพรทิพย์ขึ้นไปจัดการเกมนี้แผนการนี้ดูเข้าท่าแล้วก็เฉียบคมจริงๆนะครับใช้ได้อะ ทางด้านประจวบคีรีขันธ์ครับวางแผนจะใช้ตัวช่วยเปลี่ยนตัวคู่ต่อสู้ซึ่งเป็นตัวช่วยสุดท้ายแล้วครับโดยประเมินว่านครนายกต้องส่งตัวเก่งของทีมออกมาอย่างแน่นอนเทรนเนอร์ไข่มุกก็จะจัดการใช้ตัวช่วยเปลี่ยนตัวออกไปทันทีแม่รอบคอบแล้วก็รัดกุมมากเลยนะครับ
ครับ
เอาละฮะนี่เป็นช่วงเวลาสำคัญครับแปดต่อแปดคะแนนต่างฝ่ายต่างต้องการสองคะแนนนะฮะเพื่อได้ตั๋วหนึ่งในแปดใบเข้ารอบแปดทีมสุดท้าย
ครับ
การมาในรอบแปดทีมสุดท้ายของทั้งแปดจังหวัดผมบอกได้เลยมีความสำคัญฮะเพราะว่าทั้งแปดจังหวัดจะมาพร้อมกองเชียร์เต็มเหนียวและการแสดงประจำจังหวัด เรียกได้ว่าเป็นโอกาสในการประชาสัมพันธ์แล้วก็โชว์ความภาคภูมิใจของจังหวัดแบบเต็มๆเลย
ใช่ครับ
และพวกคุณก็มาไกลเกินกว่าที่จะแพ้กลับไปแล้วนะฮะและตอนนี้เกมเป็นของประจวบคีรีขันธ์ครับ
คนเดิมค่ะพี่วิรานันท์
เอาละครับ
คุณวิรนันท์ถึงแม้จะเคยลงสนามแค่สองครั้งในเกมนี้แต่ก็ไม่เคยพลาดเสียแต้มเลยนะจ๊ะจะบอกให้เออต้องบอกว่าฝีมือของคนเนี้ยพอตัวเลยละครับคราวนี้ขึ้นอยู่กับนครนายกแล้วนะครับผมว่าจะส่งใครลงมาถ้าส่งคุณวชิราพรลงมาก็เข้าแผนโดนเปลี่ยนตัวออกอย่างแน่ๆเลยอะ
ส่งมาเลยครับ
คุณวชิรพร
วชิรพร
เอาละฮะ ในเกมนี้นะฮะวชิรพรเนี่ยทำคะแนนให้นครนายกไปห้าคะแนนแล้ว
ครับผม
และคุณวชิราพรคนนี้ฉายาเพชฌฆาตหกแต้มในรอบสามสิบสองทีมของนครนายกผู้ที่เคยพิฆาตเทรนเนอร์ไข่มุกและลูกทีมไปแล้วรวมสามคน ถ้าเปรียบกระดูกมวยกับคุณวีรนันท์แล้วถือว่าแข็งมากครับผมแต่เธอจะรู้ชะตากรรมของตัวเองหรือไม่อะว่าเธอกำลังจะถูกเปลี่ยนตัวออกไปโอ้ย
ในเกมนี้นะฮะวชิรพรเนี่ยทำคะแนนให้นครนายกไปห้าคะแนนแล้ว
ครับผม
โอ้โห
ซึ่งจากเดิมที่เคยแข่งกับทางอำนาจเจริญเนี่ยเคยทำไว้ถึงหกคะแนนเลยนะฮะ
เอาละฮะในช่วงเวลาสำคัญก็ต้องใช้มือสำคัญนะฮะ
ครับ
แต่ ในฝั่งของประจวบคีรีขันธ์เนี่ยก็ใช้ว่าน้อยหน้านะเจอกันมาหลายเกมนะเพราะฉะนั้นมาดูครับคะแนนที่เก้าขึ้นแท่นก่อนกดดันคู่ต่อสู้ก่อนกรรมการ
ใช่ครับ ประจำที่ครับ
เทรนเนอร์ใช้ตัวช่วยไหมครับ
ใช้ค่ะ
ใช้นะครับเหลือเปลี่ยนตัวคู่ต่อสู้นะครับ
เอาแล้ว โอ้โห
เชิญลงครับ
วชิรพรต้องนั่งแล้วฮะโอ้โหเอาแล้ว
นี่อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนของทางนครนายกนะฮะ
เอาละฮะนครนายกทำไงล่ะครับตอนนี้
ส่งใครมาดีฮะ
คุณพรทิพย์ค่ะ
มาคุณพรทิพย์
อ่า
คะแนนนี้มีความหมายมากนะครับ
ดูสิฮะว่าตอนนี้การตัดสินใจของประจวบคีรีขันธ์ ถูกต้องหรือเปล่านะครับเพราะว่านี่คือคะแนนที่เก้าคะแนนขึ้นแท่นเลยนะครับกรรมการ
ประจำที่ครับ
ผู้แข่งขันเตรียม
การตัดสินเดินเกมของเทรนเนอร์ทั้งสองครับเป็นแผนการที่เด็ดขาดมากเลยทีเดียวโอ้โหมีการวางแผนซ้อนแผนแก้เกมกันได้อย่างเฉียบคมคราวนี้ต้องมาลุ้นกันแล้วครับว่าแผนการของใครจะเหนือชั้นกว่ากันทีมใดจะสามารถคว้าแต้มขึ้นแท่นไปชิงตั๋วรอบแปดทีมสุดท้ายได้ก่อนสถานการณ์มันช่างบีบคั้นเสียเหลือเกินครับคุณผู้ชมโอ้ยต้องติดตามและลุ้นกันต่อได้ในตอนหน้าแล้วล่ะครับกับเป่ายิงฉุบแห่งชาติรอบสิบหกทีมสุดท้ายโอ้ยบีบคั้นมันบีบคั้น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
เสมอ
เสมอกันฮะเสมอกันฮะโอ้โห เอาละก็ถือว่าฝีไม้ลายมือพอๆกันนะครับ
รอบก่อนที่ชนะมาสิบสามเนี่ยคือว่ามันนำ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 มามันก็เลยดูเป็นง่ายแต่วันนี้มัน เดี๋ยวชนะเขาเดี๋ยวเขาชนะแล้วก็มาเสมอ และอันนี้คือมันขึ้นอยู่กับดวงแล้วคือวันนี้หินจริงๆแต่มั่นใจนะคะว่าจะต้องพาประจวบคีรีขันธ์ได้เงินล้านแน่นอน